โอ้โห ออกแบบในส่วนของข้อความสติกเกอร์ได้ง่าย ๆนะครับ แล้วก็กดนะครับ แบบนี้เลยปึ๊บ โอ้โห ตัวนี้นะครับหากันให้ควักเลยนะครับ มาแล้วรุ่น บี วัน Series นะครับ กดเปิดนะครับ อยู่ตรงนี้สัญญาณบลูทูธโอเคนะครับ เสียบชาร์จได้ตรงนี้เขามีสายอะมาให้นะ คือผมชอบนะครับในส่วนของเจ้าตัวของ Niimbot บี วัน Series รุ่นนี้นะครับ แปะในส่วนของราคาของสินค้านะครับ แปะในส่วนของขวดน้ำให้ลูกไปโรงเรียนนะครับ แปะกระปุกข้าวนะครับ แปะกระปุกปิ่นโตให้ลูกๆต่างๆ เพราะเจ้าตัวนี้นะครับมันนะครับกันน้ำได้ด้วยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสวยหรูออกแบบดีไซน์เองได้ เพียงแค่เรานะครับ เชื่อมต่อกับเจ้าแอปของเขานะครับ นี่เป็นแอปของ Niimbot แบบนี้เลยนะครับ ไม่ยากนะครับ สามารถทำเองได้ง่าย ๆเลยนะครับนะ นี่นะครับคือในส่วนของ template ของเขานี่ฮะ เห็นไหมครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้คือเครื่องพิมพ์สติกเกอร์ไร้สายของ Niimbot นะครับ ตัวนี้ของเติมมาแล้วนะครับ